สถานการณ์น้ำล่าสุดที่เขื่อนอุบลรัตน์อำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นนะครับมีน้ำอยู่ 147.75 ล้านลูกบาศก์เมตรระบายน้ำออก 15 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน ยังสามารถรองรับน้ำได้อีก 675 ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งคณะอนุกรรมการทรัพยากรน้ำจังหวัดขอนแก่นก็ได้มีการประชุมร่วมกันเมื่อวันที่ 30 กันยายนที่ผ่านมาโดยมีมติให้เขื่อนอุบลรัตน์ระบายน้ำวันละ 15-35 ล้านลูกบาศก์เมตรโดยจะปรับเพิ่มการระบายไม่เกินวันละ 3 ล้านลูกบาศก์เมตรพร้อมกับมีการแจ้งให้กับผู้เกี่ยวข้องได้ทราบก่อนล่วงหน้าโดยพิจารณาน้ำไหลเข้าเขื่อนระดับน้ำท้ายเขื่อนและน้ำในแม่น้ำชีประกอบการตัดสินใจ
การระบายน้ำของเราก็คำนึงถึงผลกระทบต่อประชาชนที่อยู่สองข้างลำน้ำนะครับ
นี่คือสถานการณ์น้ำล่าสุดที่เขื่อนอุบลรัตน์อำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นครับ